สนับสนุนโดย สิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทเชียงใหม่ แห่งแรกในเซ็นทาราบูติคคอลเลคชั่น
ครับน้องจอยนี่ก็ข่าวค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะททท
ค่ะ
นะเตรียมรุกตลาดต่างประเทศ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้
เรา บุกต่างประเทศเลย
ต้องบุกค่ะ <laughs> ต้องบุก มันจำเป็น เพราะว่าไม่งั้น สมมติว่าเขาดู ad โฆษณาเฉยๆ มันก็ไม่ดีเท่ากับเจอตัวเราเป็นๆ
เออ
แล้วไปยืนยันว่า
ของเราดีนะของเราน่าท่องเที่ยวนะ
นี่แหละเรายังดีอยู่บ้านเมืองเรายังน่าเที่ยวเพราะฉะนั้นในช่วง
เอ อ
Travel News Network สรุปข่าวท่องเที่ยวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ของสัปดาห์นี้นะคะ
ครับ
ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะกำลังเตรียมการหารือแผนฟื้นฟูตลาด ไม่ว่าจะเป็นเอเชียอาเซียน
อืม อืม
หรือว่าแปซิฟิกใต้
ครับ อืม
วันนี้ได้มาพบปะกับ ทางบรรดาท่านผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยว ทางภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนะฮะ ก็ได้ให้นโยบายในการที่จะฟื้นฟูการท่องเที่ยว ในภาพของต่างประเทศให้มากขึ้น ก็ได้ให้นโยบายไปว่าหนึ่ง คงจะใช้นโยบายแบบปีที่แล้วนะฮะ ใช้ระบบ hard sell ประกอบด้วย soft sell ซึ่งปีที่แล้วได้ใช้ได้ผลดีมาก และสองให้ทุกสำนักงานช่วยกรุณาไปทำความเข้าใจ กับบรรดาแต่ละประเทศที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ ให้นำตัวเลขสถิติทุกวันไปแสดง ให้กับบรรดาชาวต่างชาติให้ได้เข้าใจ แล้วก็ท่านนายกท่านก็ได้บอกว่าจะนำเรื่องท่องเที่ยวการช่วยเหลือเรื่องด้านท่องเที่ยวนี่เข้าไปพิจารณาในครม.เศรษฐกิจ
นี่ก็คือ Social Networking Activity จากท่านรัฐมนตรี
ครับ อืม
แต่ในส่วนของท่านผู้ว่าททท.
ครับ
ท่านสุรพลเสวตเสรณีก็มีเคล็ดลับอีกเหมือนกัน
อืม ท่านก็สู้เหมือนกันนะ
ต้อง เป็นผู้ดำเนินการเลยล่ะนะคะข่าวไปชมกันค่ะ วิสัยทัศน์ค่ะ
ครับ
ในต่างประเทศนี่นะฮะก็จะมีการที่เราต้องทำงานร่วมกันกับหลายฝ่ายนะครับ
ค่ะ
ในเบื้องแรกเนี่ย เรื่องของการ ฟื้นฟูความมั่นใจของนักท่องเที่ยวเป็นเรื่องแรก
ค่ะ
นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีการรับรู้มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อต่างๆเนี่ยออกไปอย่างกว้างขวางนะครับแล้วก็อาจจะมีภาพหรือมีการรายงานที่เห็นแล้วก่อให้เกิดความวิตกกังวล
อืม
แล้วเมื่อภาพเหล่านี้เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการชะลอ
อืม
มีการยกเลิกนะฮะแล้วก็มีการประกาศคำเตือนต่างๆของ
การเดินทาง ค่ะ
สถานกงสุลสถานทูต
ค่ะ
นั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องแรกจะปรับความเข้าใจนะครับสร้างความมั่นใจให้กลับคืนมา เพราะฉะนั้นเราควรต้องรอจนกระทั่งเวลา
ให้สงบ
ชัดเจนสงบได้เห็น
มั่นใจ
มีสิ่งที่สามารถที่จะนำเสนอได้จริง
อือฮึ
นะเราก็จะเอาเรื่องพวกนั้นเนี่ย
ไปนำเสนอ
ออกไป นำเสนอ ซึ่งมันจะต้องใช้ผ่านต้องผ่านตัวกลาง
อือฮึ
นะหลายส่วนแล้วเสร็จแล้วเขาอาจจะ cross check หรือก็มีการเช็คข้อมูลเพิ่มเติมจากการเตือนของสถานทูตเขา
อือฮึ
นะซึ่งสถานทูตหรือว่ากระทรวงการต่างประเทศของเขาเนี่ยซึ่งเห็นเหตุการณ์ที่มันคลี่คลายไปแล้วเขาก็จะลดระดับ
ค่ะ อ๋อ
ในเรื่องของการเตือนนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะสอดคล้องกันมานะเป็นการคลี่คลายไปเป็นขั้นตอน
อือฮึ ค่ะ
นะแล้วเราก็จะเริ่มทำเรื่องของการส่งเสริมการขายที่ชัดเจน
น้องจอยไปเที่ยวยังงานใหญ่นะเก็บตกงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยอ่ะ
อ๋อ ก็ได้ไปดูแล้วมันใหญ่จริงๆ
ไปดูมาแล้ว ใหญ่จริงนะ
ที่ Impact วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 13 มิถุนายน
นั่นน่ะสิใครยังไม่ไปก็รีบนะ
ก็พาไปชมบรรยากาศของงาน แล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมชมแล้วชอบ
ครับ
ยังมีเวลาเพราะนี่มันยังไม่บ่าย
รีบไปเลย
3ออกจากบ้านได้เลยไปที่ Impact ค่ะ
<laughs> ครับ
งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยได้เปิดฉากขึ้นแล้วตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน และวันที่ 13 มิถุนายน ถือเป็นวันสุดท้ายของการจัดงาน ซึ่งงานในปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปี และใช้งบประมาณทั้งสิ้นกว่า 75 ล้านบาท เพื่อเนรมิตพื้นที่ให้มีความน่าสนใจ
ปีนี้เป็นปีที่จัดงานใหญ่กว่าปีที่แล้วมากพอสมควร เป็นปีที่เราจะฉลอง ครบรอบ 50 ปีของการท่องเที่ยวการก่อตั้ง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็เลยปีนี้ก็เลยจัดงานจากภาคต่างๆมามากกว่าปีทุกๆ ปีก็คิดว่าเป็นงานที่ปีนี้ที่น่าจะเป็นปีที่กู้วิกฤตของการท่องเที่ยวของเราได้ด้วยอันหนึ่ง
เทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี 2553 นะครับ ซึ่งตรงกับวาระโอกาสที่ททท.ฉลอง 50 ปี เพราะงั้นปีนี้เนี่ยคนททท.ทุกคนทุ่มเทเต็มกำลังนะครับที่จะนำเสนอแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็มรดกวัฒนธรรมของประเทศไทยมาไว้ที่ Impact เมืองทองนี้นะครับ
บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความคึกคักโดยเฉพาะในโซนการแสดงที่นำเสนอสินค้าทางการท่องเที่ยวประเพณีและวัฒนธรรมทั้ง 4 ภาคของประเทศไทย ผู้เข้าชมงานส่วนใหญ่จึงรู้สึกแปลกตากว่าทุกๆปี
บ้างคะวันนี้มาเดินเที่ยวงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยอะค่ะ
ค่ะพอดีมาเยี่ยม แผนกบูธนวดไทย
ค่ะ
ก็เลยได้มีโอกาสมาเดินตรงนี้ไม่งั้นไม่ได้มาใช่ไหมก็ดีค่ะดี มาดูโปรแกรมเขาแล้วก็โปรแกรมเขาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพดีมากน่าสนใจทุกโปรแกรมเลย
แล้วกะว่าจะมาทำอะไรบ้างคะเนี่ยมาซื้อแพ็กเกจหรืออะไรต่างๆ
ก็กลับมาดูแพ็กเกจด้วย แล้วก็มาดูว่ามีอะไรน่าสนใจมากขึ้นบ้าง
ค่ะอยากให้มีการจัดงานแบบนี้ไหมคะอย่างต่อเนื่องไหมคะ
ก็อยากให้มีจัดอย่างต่อเนื่องค่ะ จะได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศไทยไปในตัว
และนี่เป็นเสียงสะท้อนบางส่วนจากผู้เข้าชมงานจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่ต่างบอกว่ารู้สึกพึงพอใจ และอยากให้มีการจัดงานดีๆเช่นนี้ขึ้นอีก ขณะเดียวกันด้านผู้ประกอบการเองก็รู้สึกพึงพอใจด้วยเช่นกัน และยอมรับว่างานนี้ถือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสามารถช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วและตรงจุด
งานนี้ก็คิดว่าคงจะเป็นงานที่สำเร็จแน่นอนนะครับ เพราะว่า ผู้ประกอบการโดยเฉพาะยิ่งโรงแรมเนี่ยมีการลดราคากันเป็นจำนวนมากเลยเท่าที่เช็คดูแลก็เป็นการตอบปัญหาให้กับนะฮะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวภายในประเทศเนี่ยได้ตรงจุดแน่นอนนะครับ
ในส่วนของภาคตะวันออกนะคะ เราปีนี้เนี่ยพิเศษยิ่งกว่าทุกๆ ปีนะคะ ปีนี้เนี่ยเราร่วมกันทำพัทยาแกรนด์เซลนะคะ หรือว่าเที่ยวทั้งวันลดทั้งเมืองนะคะ ซึ่งในการทำพัทยาแกรนด์เซลครั้งนี้นะคะ เราก็ได้ออกบัตรนี้ขึ้นมานะคะ เป็นบัตรพัทยาแกรนด์เซลนะคะ ผู้ที่สนใจนะคะสามารถลงทะเบียนนะคะ แล้วก็สมัครได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ โดยที่บัตรนี้นำไปแสดงสถานประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันลดเต็มที่นะคะ
ตอนนี้เนี่ยเขาก็เท่ากับว่าทททเนี่ยสามารถตอบได้ตรงกับโจทย์เลยใช่ไหมคะ
แน่นอนเลยค่ะ โดยเฉพาะวิกฤตตอนนี้การท่องเที่ยวในประเทศเป็นส่วนสำคัญที่สุด
ค่ะ
เราต้องช่วยกันเองก่อน เพราะฉะนั้นถ้าททท.นำสินค้ามาเสนอขายถึงกรุงเทพถึงคนที่มีกำลังซื้อนะคะ มันก็จะมีโอกาสให้ผู้ประกอบการได้ยืดอายุ <laughs> ที่จะรักษาธุรกิจไปได้
เทศกาลเที่ยวไทยนะคะ ปีนี้นี่คึกคักมากนะคะ ก็ ทุกๆ ปีก็จัดแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆ ปีนะคะ อยากจะให้เชิญชวนพี่น้องชาวไทยเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวงานเทศกาลนี้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เอาละค่ะ ก็ออกจากบ้านได้เลย ถ้าสนใจงานนี้
เออ
เพราะมีเวลาถึง4
มีเวลา
ทุ่ม
4 ทุ่ม
ใช่ใช่
ยังพอไปได้นะตอนนี้
ใช่ค่ะ รีบไปเลยแล้วโปรโมชั่นท่องเที่ยวแพ็กเกจดีๆ คุณจะไม่มีวันพลาดเป็นอันขาด
ครับ
แต่ช่วงนี้พี่หนุ่ยจะพาไปจันทบุรี
จันทบุรีนะจันทบุรีเนี่ยเป็นเมืองน่าเที่ยวมากนะ
ค่ะ
มีทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำนะน้ำตกนะ
อืม อืม ค่ะ
ทะเลเว้นภูเขาไฟไม่มี <laughs> มีผลไม้นะและสิ่งที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ามีสถานที่ที่เป็นโบราณนะ
มีผลไม้ ค่ะ
วัดคาทอลิก นะโอ้อายุเก่าแก่200
อืม
ปี
ค่ะ
เคยไปยังน้องจอย
ก็เคยไปค่ะ เพราะว่าที่เมืองจันทบุรีเนี่ยในอดีตฝรั่งเศสเคยยกพลขึ้นบกที่นี่แล้วก็
อืม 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 ครับผม
ครอบครองไว้หลายปีใช่ไหมคะก็มีแหล่งที่เที่ยวหลายแห่งมาก
อืมอืม ครับผม
วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปชมกันเลยค่ะ